ครับก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ผู้ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ ที่คิดถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้สะออนอุดร TV กลับมาพูดคุยกันพบปะกันเนาะต้องขออภัยนะครับ ห่างหายกันไปหลายวัน ด้วยภารกิจนะครับด้วยภารกิจ ก็ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ วันมาฆบูชา ก็เดินสายบุญไปช่วยครูบาอาจารย์นะครับ ท่านประกอบพิธีทางศาสนานะครับ หลายวัดหลายพื้นที่ รวมทั้งไปทอดผ้าป่าด้วยนะครับ ก็มีเวลาต่อยอดบุญก็ต่อกันไปนะครับ ในจังหวัดอุดรธานีก็ดีในหนองคายก็ดีนะครับ อยู่ใกล้ๆโซนนี้แหละนะครับ ก็มีโอกาสเดินทางไป ตลอดจนเตรียมงานนะครับ เตรียมงานยกยอดช่อฟ้า ของวัดพรหมจรรย์บ้านพลทันตำบลเชียงวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ก็เตรียมงานใกล้จะถึงวันงานเข้ามาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงวันงานเข้ามาแล้ว ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกสายบุญนะกับทุกสายบุญก็แม้ว่าจำนวนจะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะจะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับ พอได้ต่อยอดกันนะครับ ทั้งโรงทานก็ดีนะครับ ทั้งดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณขอให้บุญนี้จงสำเร็จสำเร็จแก่ทุกท่านนะ เดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวจะได้ต่อยอดบุญกันนะครับท้ายๆคลิปนี้จะได้ต่อยอดบุญกันวันนี้นะครับ ข้างล่าง ชัดหรือเปล่าไม่รู้ ข้างล่างนั้นจะเป็นพระขุนแผน แล้วก็เป็นพระพิมพ์เศียรเล็กนะครับ พิมพ์เศียรเล็กแล้วก็สมเด็จที่มีขี่แพะเนาะสมเด็จขี่แพะที่เป็นวันเกิดของหลวงปู่นะครับ ปีเกิดนะครับ ปีเกิดของหลวงปู่ แต่ว่าก็หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามา เดี๋ยววันนี้ก็มาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ซึ่งข้างล่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเนื้อว่านยานะครับ เนื้อว่านยาครับเพื่อนๆครับ เนื้อว่านยาก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแพร่หลายกันเท่าไรนัก ด้วยว่าอาจจะเป็นจำนวนที่มันไม่มีเยอะเนาะมันไม่มีเยอะนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นได้นะ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเล็กเกินไปหรือเปล่านะคงพอจะเห็นอยู่มั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะครับ เพราะว่าตามที่เห็น แล้วก็ได้มารวบรวมได้มาเทียบเคียงกันอยู่เนี่ย ตัวเนื้อหา ตัวว่าน ตัวส่วนผสม หรือตัวว่านยาก็ดีนะครับ ก็มีการผิดเพี้ยนแตกต่างกันออกไปตามยุคตามกาลเวลานะครับ เพื่อนๆครับ อย่างเช่นในยุคเก่าตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยเอามาให้ชมกัน ก็เป็นยานะครับ อันนี้เป็นยาจริงๆนะนี่เป็นยาเส้นนะ เป็นลูกอมยาเส้นของหลวงปู่ของท่าน เพราะว่าท่านเป็นหมอยานะครับ ดูแลช่วยเหลือชาวบ้านกัน ญาติโยมที่ไปขอเมตตานะครับ อันนี้เป็นยาเส้นครับ ที่ทำเป็นลูกอมก้อนๆนะครับ ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วไม่มีเหลือนะครับ ก็เก็บไว้พอไว้ศึกษานิดๆหน่อยๆนี่ครับเป็นว่านยานะครับ เป็นยาเป็นผงยายาเส้นก็มีนะครับ เห็นเป็นเส้นๆก็มีนะครับ โฟกัสไม่นอนี่นะนี่นะครับนะแล้วก็อันนี้นะครับ เก่าๆกึกเลยนะครับนี่ครับ ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้พอเป็นกรณีศึกษาครับ จะเห็นปลอดขึ้นนะครับ แล้วก็คราบอะไรขึ้นอยู่ตามที่เขาเก็บไว้ ผมก็เก็บไว้ในซีลนี่นะครับ เพราะฉะนั้นผงพายกุมารหรือผงขุนแผนเนี่ย ได้ยินเสียงหมาหอนนะครับ <laughs> ขออนุญาตปูแล้วนะครับ วันนี้ทำคลิปวิดีโอขออนุญาตพ่อพายแล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับ ต้องขออนุญาตโอเคนะครับ อันนี้กลางวันนะครับ กลางวันเช้าๆนะครับ เสียงไม่เป็นไรโอเคนะครับ นี่เอามาให้ดูว่านี่เป็นยาที่เป็นลูกอมนะ ลูกอมที่ท่านปั้นกลมๆไว้นี่ครับ ไม่ได้ขยายให้ดูหรอกแต่ว่าเอาให้ดูกันว่าหลวงปู่ท่านเป็นหมอยาเก่า มาอีกรอบหนึ่งแล้วเสียงหมาหอน <laughs> โอเคนะครับ นี่นะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ซีลแบบนี้นะครับ หายแน่นะครับ เนี่ยดูนะครับดูครับมันเป็นแมงเป็นอะไรไปแทะไปเล็มนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องเก็บไว้ผมก็เก็บไว้อยู่อย่างนี้แหละ เอาไว้ให้เห็น ครับ ตัวกิน อันนี้มันเยอะนะมันแทะสุดๆจริงๆนะครับขนาดเก็บไว้ยังดีมันมายังไงมันก็แปลกใจอยู่ อันนี้ให้เห็นว่าเป็นว่านยานะครับเป็นยาที่หลวงปู่ท่านมีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ ในยุคของท่านนี่ก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็มาพูดคุยกันเรื่องของ เป็นว่านยานะครับเป็นผงยานะครับผงยา นะครับ ตามผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้รู้บอกไว้นี่สามารถเอาไปแช่น้ำ หรือเอาไปฝนนะครับก็เห็นบางองค์นะที่เป็นรอยฝน ชำรุดหมดก็มีเป็นเอาไว้เป็นยานะครับใช้ รักษาโรค ใช้ป้องกันภูตผีปีศาจก็สุดแท้แต่นะครับเพราะว่าพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยวจะมาดู ความแตกต่างกันนะครับตามยุคตามสมัย เดี๋ยวจะให้ดู วรรณะที่เป็นเก่าๆนี่นะครับอันนี้จะเข้มนะครับ เข้มก็คือ ผมว่ามันก็จะมี ตัวยาเยอะนะครับมีว่านเยอะอย่างนั้นมีว่านเยอะ นะ มีว่านเยอะนะครับมันโทนเดียวกันเลยนะครับมีว่านเยอะ ว่านยาเยอะ ก็จะมีผงพายก็จะมีผงอะไรต่างๆเยอะอยู่นะครับ ที่ผสมผสานกันอยู่รวมทั้งน้ำผึ้ง อยู่ในนี้แหละมันมีกลิ่นต่างๆเยอะแยะบางทีบางองค์ก็จะมีน้ำว่าน เท่าที่ดูนะครับเป็นน้ำว่านก็คงจะเป็นใช้มาเป็น ตัวประสานนะครับ ตัวประสานให้องค์พระเป็นรูปร่างนะครับยึดกันนะครับ มวลสารก็คงจะประมาณนั้นนะครับ แต่ถามบางคนถามว่ามีแร่ไหม แร่ มันมีเหมือนกันนะครับแร่ผมลองใช้แม่เหล็กดูดก็ติดก็มีนะครับก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับเพราะมันไร้ขีดจำกัดจริงๆสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับมันก็มีหลากหลายกันไปนะครับ นี่นะครับจะเป็นเก่าๆเพื่อนๆดูนะนี่นะครับจะให้ดูเป็นอย่างนี้ก่อน ตัวนี้จะเก่ากว่านะครับ ก็คือวรรณะเขาจะเข้มแบบนี้นะครับก็คือ มวลสารยังเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่ยังเยอะอยู่นะครับสีออกจะเป็นน้ำตาลเข้มๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ สีเข้มๆแล้วที่เก่ากว่านี้นะครับตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วเก่ากว่านี้มันจะเป็นเส้นๆขึ้นมาเลยนะครับเป็นยาเป็น ขุยๆขึ้นมานะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนครับจะเป็นแบบนี้แหละขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ดูขอบข้างนี่ก็เห็นนะครับนี่จะเป็นแบบนี้แหละ ทั้งองค์พระอันนั้นน่ะเยอะนะครับ ตามความน่าจะเป็นตามที่เราศึกษาที่ผมลงคลิปมาเรื่อยๆนี้ก็เหมือนกันกับผงพายผมว่า เหมือนกันเป็นอื่นไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีตลอดเวลานะครับ มีจนพศนี้ก็ยังมีอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นขุยๆแบบนี้ครับ มันก็ต้องหมดไปตามกาลเวลาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคก่อนๆยุคต้นๆที่เขาทำกันเนี่ยมวลสารจะต้องเยอะแน่นอนนะครับ เหมือนผงพายกุมารนี่แหละก็จะเห็นเยอะๆเป็นฟูๆขับขึ้นมาเหมือนกับหลวงพ่อสาคร นะครับ วัตถุมงคลของท่านที่ได้มวลสารไปจากหลวงปู่นี่ก็จะเป็นฟูๆขึ้นมามองเห็นชัดเจน สำหรับผงพายนะพูดถึงผงพายนะ ครับต่อจากนั้นก็ ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีผงอื่นๆผงโสรส มีน้ำว่านมีจนกระทั่งมาสุดท้ายเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนี่แหละนะครับ แล้วก็มีผงพุทธคุณเพราะว่ามันหมดไงนะ มันหมดว่านยานี่ก็เหมือนกันนี่ครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ท่านดูไม่ยากครับดูไม่ยากท่านก็ดูแล้วก็ถ้าเจออันนี้ก็เก็บได้เลยนะครับ แต่ทีนี้องค์ประกอบอื่นๆเดี๋ยวว่ากันอีกนิดนึงนะครับนี่จะให้เห็นนะครับว่าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้แสดงว่าเป็น เก่าๆเลยนะครับเป็นเก่าๆ จะเก่าแค่ไหนพศอะไรเดี๋ยวว่ากันนะครับ นี่ครับมันเป็นหลังแบบนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับยานี่จะเป็นว่านยาจะเป็นฟูๆแบบนี้ จะฟูๆให้เห็นเดี๋ยวไม่รู้ส่องเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน นี่ครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับบางองค์เขาจะมีเป็นสีเหลืองๆสีแดงๆมันก็จะเป็นว่านทั้งนั้นนะครับเป็นว่านทั้งนั้นนะครับเป็นน้ำว่าน เนี่ยดูง่ายครับมันไม่ใช่ปูนนะครับไม่ใช่ปูนไม่ใช่อื่นๆนะครับ นี่ดูง่ายครับดูง่าย มาอีกแล้วรอบหนึ่ง กลางวันนะครับนี่กลางวัน เช้าเช้า แปลกดีเหมือนกัน วันนี้วันที่หนึ่งนะฮะวันที่หนึ่งหวยออกด้วยนะครับวันนี้ ก็ขออนุญาตแล้วล่ะจุดธูปขออนุญาตทุกครั้งนะครับที่ผมลงคลิปนี้ก็จะขออนุญาตหลวงปู่ทุกครั้ง นี่นะครับให้เห็นนะครับพอเห็นนะครับเพื่อนๆครับ ลักษณะถ้ามันมีน้ำผึ้งผสมเป็นมวลสารที่ประสานเนื้อ หรือน้ำว่านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ไม่เก่งกันเนาะในการส่องนี่ เขาก็จะดูฉ่ำๆครับ ฉ่ำๆบรรณะท่านก็จะเป็นฉ่ำๆแบบนี้ เดี๋ยวลองเอาแสงเข้ามาใกล้อีกนิดนึง เผื่อมันชัดขึ้น บรรยากาศสบายๆนะครับเพื่อนๆนะ ชัดสิครับชัดสิครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ นะ นี่บางทีก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับต้องส่องดูนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นมวลสารอะไร นี่ครับว่านยาจะเป็นแบบนี้ครับ นะ อันนี้เป็นยุคเก่าที่เห็น ว่าเนื้อเขาจะเก่ากว่านะครับ สีเขาจะเข้มกว่าทีนี้ก็มาดูจะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเริ่มซีดขึ้นมานะครับ นี่เริ่มซีดขึ้นมาแสดงว่าตัวว่านยา จะน้อยลงไปนะครับหรือวาระในการปั๊มตัวนี้อาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่มีส่วนผสม นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ให้เห็นอยู่นี่ครับเห็นไหมครับ นะจะไม่ใช่ปูนนะครับดูง่ายๆดูไม่ยากครับดูไม่ยาก เพราะหลายท่านที่ กังขาอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับประเภทส่องแบบนี้เราไม่ใช่เซียนใหญ่ <laughs> กรณีศึกษาอย่างเดียวนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยว่านยาเขาจะเป็นแบบนี้ บางทีก็จะมี น้ำผึ้งนะครับมีน้ำผึ้ง เนี่ยขอบข้างจะเป็นแบบนี้ ขาวๆนี่ก็ เพื่อนๆว่าเป็นอะไรครับขาวๆหนึ่งเป็นโรยบล็อกนะครับ นะเป็นโรยบล็อก เป็นแป้งโรยบล็อกสองเป็น บล็อกก็จะใช้หลายบล็อกนะครับ ไม่ใช่ใช้หลายบล็อกสิใช้ปั๊มใช้กดหลายอย่างนะครับทั้งผงพายทั้งอะไรก็อาจจะมีที่ติดเป็นรองบล็อกขึ้นมานะครับ นี่ขาวๆที่เห็นนะ ขาวๆที่เห็นอยู่เนี่ย หรือจะเป็นผงพายเป็นได้หมดนะครับเป็นได้หมด นะครับ แล้วก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเริ่มขาวกันมาตัวนี้เสน่ห์ ขาวเต็มเลยนะครับ เป็นโรยหน้าบล็อกหรือผงพาย อยู่ใน พิมพ์ที่มันติดมาก็เป็นได้นะครับเป็นไปได้หมด ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่เริ่มมา หลังๆมานะครับสีเขาจะต่างกันไปแต่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ แล้วก็ความสวยงามนะครับ วันนี้เป็นผงว่านนะครับว่านยานะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นก็ดูพิจารณาอย่างนี้นะครับมันจะเป็นขุยๆแบบนี้แหละครับยาครับ นะ ส่วนเก่าใหม่ก็เทียบวรรณะไม่แตกต่างไม่เป็นไรนะครับรวมทั้งพิมพ์นี้ด้วยนะครับพิมพ์ สมเด็จด้วยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ สวยนะครับเห็นไหมครับขึ้นมาคาบขาว เดี๋ยวตะกี้ไม่ลงกล้องนะมันลงยากนิดนึงเดี๋ยวให้ดูแบบนี้คงพอเห็นนะครับผมขยายให้ชัด ชัดนะครับชัดนะครับเห็นไหมครับ ชัดนะครับชัดนะครับ วันนี้เช้าๆนะครับก่อนไปทำงานเหมือนเดิมผมจะมีเวลาในช่วงนี้นิดนึง หมาหอนซะงั้นนะครับ กลางวันแสกๆ โอเคนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จนั่งแพะนะครับ นะครับผม เดี๋ยวด้านหลังนะครับมันดูไม่ยากครับดูไม่ยากครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นธรรมชาติในขอบแบบเนี้ยพวกเนี้ยครับ ธรรมชาติไม่ใช่เนื้อปูนแน่นอน นะ โอเคนะครับ สำหรับพิมพ์นี้เนี่ยเขาก็จะมียันนูนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ยันนูนก็คือยันห้านี่นะมันนูนขึ้นมานี่นะ นี่นะครับมันนูนขึ้นมาเห็นนะครับตัวนี้มันยันนูนเขาเรียกว่ายันนูนนะครับยันนูนยันนูน ก็นูนขึ้นมาให้เห็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆวาง อันนี้เขาเรียกว่ายันนูน แล้วก็จะมีอีกยันหนึ่งตัวนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่ายันจมนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่อื่นๆนั้นไม่ยากนะครับอื่นๆไม่ยากแต่ทีนี้พระสมเด็จ นะครับ พระสมเด็จก็ดีนะครับมันก็จะมีแบบที่เป็นไม่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาทั่วไปที่ไม่นั่งแพะนะ ก็จะมีนะครับ รวมทั้งเป็นเศียรเล็กแบบนี้ก็มีนะครับ นะ เนื้อหาไม่เกินกันนะครับ เนื้อหาไม่เกินกันอาจจะสีขาว สีเหลือง สีเข้มๆนะครับ ก็ให้สันนิษฐานตามนี้นะครับ ทีนี้ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีคราบเหลืองๆองค์นี้นะครับ เนี่ยรอยบิ่นรอยอะไรเอามาศึกษาได้หมดนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยรอยพวกเนี้ยนะครับมาเป็นกรณีศึกษาได้หมดครับ อย่ามองผ่านนะครับนี่ครับ เนี่ยมองผ่านมองเข้าไปเราเห็นอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยไม่โฟกัสซะงั้นนะครับ นี่ครับเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ นิดเดียวนะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูครับเพื่อนๆครับ แต่ทีนี้อีกอันหนึ่งที่สังเกต มาดูหลังแบบนี้นะ หลังที่มันเป็นหลังหลวงปู่แบบเนี้ยนะครับ เราก็จะไปปรากฏที่มันเป็น หลังเพียวๆเลย หรือเป็นหลังแบบนี้ เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ วิธีการดูการพิจารณาหลังแบบนี้นะครับ มันก็จะไปเชื่อมโยงกับเหรียญเหมือนกันนะครับ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอย่างเหรียญเขาเริ่มทำมาปี 12เนาะ ทำแบบมาปี 10 แล้วก็มาเริ่มปั๊มปี 12 เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เป็นหน้ากากตัวนี้เนี่ย ชุดว่านยาก็คงจะเริ่มเป็น 12 เหมือนกันนะครับ 12 มาเรื่อยนะครับ เช่นเดียวกัน นั่นเป็นการสันนิษฐานเราก็ต้องดูเชื่อมโยงกันไปอย่างนี้นะครับ ถามว่าปีไหนพศไหนก็คือในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ส่วน 15นี่ว่านยาก็มีนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเจอหลากหลายเท่าไหร่นัก นะครับ เพราะพิมพ์ 15เขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา นะครับ แต่ทีนี้ในว่านยาตัวนี้มันจะเป็นพิมพ์ตัวนี้เห็นเยอะนะครับเพื่อนๆนะพิมพ์ตัวนี้นะครับ เป็นโพสองขีดตัวนี้นะ ไม่มีอะไรชี้ นะครับ เป็นโพสองขีดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เป็นโพสองขีดตัวนี้ จะเป็นพิมพ์นี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ นะเป็นพิมพ์นี้เกือบทั้งหมดที่เห็นเยอะนะที่เห็นเยอะ นะครับ เห็นเยอะก็แสดงว่าออกมาเยอะแหละในช่วงนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยด้านหน้าเหมือนกันด้านหลังเป็นของหลวงปู่แต่ว่าด้านหน้าก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ เป็นโพสองขีด เหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทุกองค์นะก็จะพิมพ์เหมือนก็เห็นอยู่ ยิ่งองค์นี้นี่ขาวเลยนะครับ เหมือนกับเนื้อ ไม่ใช่เนื้อว่านเลยว่านยาเลยนะครับไม่องค์นี้ขาวเลยนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ละครกแต่ละวาระที่เขาทำเขาปั๊มเขากดแต่ละครั้ง มวลสารที่ผสมแต่ละอย่างเนี่ยบอกว่ามันจะเหมือนกันเลยนะมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไม่ใช่พระโรงงาน ก็อยู่ที่ครกนั้นๆครับการกดนั้นๆครั้งนั้นๆนะครับ โอเคนะครับแต่เอกลักษณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเห็นไหมครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตดูนะเอาไว้เป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับตะกรุดที่อยู่ข้างหลังที่ฝังนะเพื่อนๆครับ ที่ผมเห็นนะครับมีเฉพาะทองแดงนะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่ทองแดงนะครับ จะเป็นทองแดงสาลิกานี่ทองแดงมหาปราบนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ทองแดงมหาปราบ ครับ อันนี้ทองแดงสาลิกาครับ นี่ทองแดงสาลิกา อันนี้สาลิกาทองแดงนะครับยังไม่เห็นทองเหลืองยังไม่เห็น ปีกเครื่องบินยังไม่เห็นเป็นทองคำอะไรยังไม่มีนะครับสำหรับว่านยาเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมีมันแทบจะไม่เจอ ในองค์นี้สวยนะครับมีว่านดอกทองไม่ใช่ว่านทวันลงขึ้นเขียวๆเนี่ยนะเนี่ยสวยนะครับเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง นะครับก็จะเป็นทองแดงสังเกตไว้นะครับตะกรุดทั้งหลัง อันนี้หลังแบบนะครับ แล้วก็ นี่นะครับนี่ครับ นะ โอเคองค์นี้ดำเลยนะครับองค์นี้ดำเลยนะครับแสดงว่าตะกรุดแช่น้ำมันพระเจ้าตากนี่ดำเลยนะครับ นะก็ว่ากันไปตามนี้นะฮะอันนี้แช่น้ำมันพระเจ้าตากเลยนะครับนี่ดำๆนี่นะครับ บล็อกหินบินโกนบล็อกไม้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระ ไม่มากก็น้อยนะครับพูดคุยกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะลงอีกนะครับก็จะลงเดี๋ยวพูดคุยกันอีกนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกัน นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับทีนี้ในส่วนของต่อยอดบุญครับเดี๋ยว มันจะมีส่วนพอดี ทางชาวบ้านมาขออนุเคราะห์ในชุดรำนะครับรำถวายรำบวงสรวงนะครับกับนักเรียน ก็ยังต้องใช้ปัจจัยในการไปเช่าชุดนะเช่าชุด <laughs> แพงเหมือนกันนะครับขอนางรำ10 คนชุดนี้ก็น่าจะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เอามาใครที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับต่อยอดบุญกันมานะครับผมมีเอาแค่2กองนี่แหละพอค่าแต่งหน้านางรำนะครับกับค่าเช่าชุด นะ ปกติชุดนี้เนาะปกติชุดนี้นะครับ นี่ครับ ผมแถมไปด้วยนะนี่นะผมแถมไปด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ เนี่ยมีสมเด็จบางลายใต้ สมเด็จช่อฟ้าแล้วก็มีลูกอมผมเลี่ยมอย่างดีนะครับผมให้เป็นการขอบพระคุณนะครับ แล้วก็มีขุนแผนจิ๋วของหลวงปู่แก้วเกสาโลนะครับ แล้วก็มีชัยช่อฟ้าให้ไปด้วยสุดยอดแล้วและนอกจากนี้ สีพึ่งเนี่ยผมให้หัวเชื้อไปด้วยนะผมแถม ผมอันนี้หัวเชื้อของหลวงปู่ทาบหลวงพ่อทาบนะครับ รวมทั้งที่อยู่ในตลับยาหม่องเก่าๆ เนี่ยของหลวงพ่อทาบผมให้ไปอันนี้ ก็แถมไปอันละนิดละหน่อยนะครับเป็นหัวเชื้อของหลวงพ่อทาบหมดแล้วครับมีแค่นี้แหละ แล้วก็พิเศษนะครับ พิเศษในผมมีอยู่แค่2เนาะ เอาใครมาก่อนก็ว่ากันไปนะครับ ขอกองบุญ 3,000 ก็พอนะครับ อันนี้บอกบุญนะบอกบุญบอกบุญขออนุญาตบอกบุญ ปลัดขิก ปลัดขิกท่านปลัดให้เลยครับไม้พญาดงดำท่านขุดสุดคุ้ม สุดคุ้มอัคราจารย์ รีบทักเข้ามานะครับรีบทักเข้ามาอันนี้ ท้ายรายการสำหรับขอบพระคุณท่านที่ติดตามชมกันนะครับ ก็ให้เป็นพิเศษนะครับโค้ดเลข3ข้างหลัง แค่ 3,000 เอง นะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไป เป็นชุดแต่งหน้าของลูกๆเขานะครับนักเรียนก็เริ่มซ้อมในวันที่6ที่7ที่8มีนาคมนี้นะครับ โอเคนะครับนี่นะมีแค่2ชุด มีแค่2ชุดครับมีแค่2ชุดแค่นี้แหละแค่นี้แค่นี้ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นอันอื่นก็ลองทักมาทางไลน์นะครับทางไลน์นะครับณเมตินะครับเดี๋ยว กดเบอร์โทรผมเดี๋ยวฝากเบอร์โทรข้างล่างเดี๋ยวก็จะโชว์ขึ้นมานะครับผม ก็มอบให้นะครับเป็นการขอบพระคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดนะครับบุญรักษานะครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองนะครับ อันนี้หมดแค่นี้แหละครับชุดเนี้ยผม แบ่งกันหมดแล้วหายากครับหายากไหมพญาดงดำนะครับหายากนะครับ เนี่ยสีผึ้งเป็น ชุดเด็ดนะผมเก็บไว้สีผึ้งเนี่ยชุดเนี้ย ครับแล้วก็เอาเป็นเก่าๆนะครับ แล้วก็จะแตก ก็มาผสมอยู่ในมวลสารตัวนี้แหละ นี่ครับเพื่อนๆครับก็จะมาผสมอยู่ในนี้ เดี๋ยวก็จะตักแบ่งกันผมก็จะตักแบ่งกันไป นะครับตักแบ่งกันไปให้ นะตักแบ่งกันไปให้แบ่งปันคนที่เอาไปใช้ก็ขอบพระคุณใช้ดีมากนะครับ นี่แหละผมก็จะตักแบ่งอย่างนี้แหละครับมีแค่นี้ของหลวงปู่ที่ฝากเอาไว้ นี่นะผมก็จะฝากอย่างนี้ให้ไปนะครับ จำนวนมวลสารหมดแล้วครับหมดแล้วก็หมดเลยคราวนี้นะครับ นะ หมดแล้วอะไรก็หมด นะสีอะไรอ่ะผงพายมันก็มีวันหมดนะครับ ก็จะเป็นหัวเชื้อนี่แหละนะครับพอที่จะได้จากครูบาอาจารย์อันนี้เขาบอกถ้าเท่าหัวไม้ขีดไฟนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ชุดนี้หมดแล้วครับก็จะเป็นหางๆปลายน้ำไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะ อันนี้กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นนะครับไม่ใช่มาได้มาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะให้ไปอีกนะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพช่อฟ้ายกช่อฟ้า มานะครับทั้งกองละ 2,000 ที่เคยนำเรียนแล้วนะครับก็ขอบพระคุณขออนุโมทนานะครับที่หลายๆท่านที่ได้มา โอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามารับชมกันติดตามกันนะครับ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับขอบุญญาบารมีแห่งหลวงปู่ทิมอิสริโก จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคน ให้มีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาวันนี้เฮงๆรวยๆนะครับวันนี้เฮงๆรวยๆหมายนี้ก็เดิมนะครับได้มาจาก ทายาทของสายหลวงปู่ครับ นะ ก็เฮงๆรวยๆนะครับวันนี้ครับวัดกุดแฮ เป็นปรากฏการณ์นะครับ อุดรธานีวัดกุดแห่สุดๆ จริงๆ เมื่อวานนี้ผมงงเลยนะครับ ไปเป็นแสนนะครับ เมื่อวานนี้นะ ไปเป็นแสน มาดูสภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ภาพกันนี่ครับ นี่สภาพวัดกุดแห่นะครับ เมื่อวานนี้ โอ้ย ก็ยินดีกับทางวัดนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธานะครับ ภาวะโควิดอะไรคนก็โหยหาเนาะ อยากจะมีโชคมีลาภกันนี่คนนะครับ ดูคนนะครับ เมื่อวานก็ไปเก็บภาพมาให้ครับ ดูนะครับ คนที่ไปกุดแห่รถ ดูนะครับ ดูรถ ดูสิครับ รถ โอ้โห เป็นประวัติการณ์นะครับ วัดแตกนะครับ แทบแตกเลยนะครับ นี่นะ คนไปเมื่อวานนี้สุดยอดจริงๆ แต่สุดท้ายนะครับ ก็ไปตามหาสิ่งเดียวกันนะครับ นั่นก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ตามหาสิ่งนี้นะครับ วัดกุดแห่นะครับ 7545200 แต่ก็ปรากฏว่าหาซื้อไม่ได้หรอกครับ เอาอันนี้เอามาฝากกันนะครับ วันนี้วันที่ 1 ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ 7545200 นะครับ ได้จากวัดกุดแห่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ของสะออนอุดร TV ที่ผมฝากไว้นะครับ นี่นะ อันนี้ของช่องเรา ของช่องเรานะครับ 235679 ฝากไว้นะครับ ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ครับ ผมว่าไม่รอดมาแน่นอน โอเคครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ ขอได้รับความสุขความเจริญสุขสมปรารถนาร่ำรวยเฮงๆ กันทุกท่านทุกคนครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอได้รับความพระคุณจากสะออนอุดร TV ครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ